และแล้วเมื่อปอเต็กตึงกำลังจะส่งร่างของทั้งสองเข้าไปฌาปนกิจนะครับ เขาก็พบว่าหนึ่งในร่างของทั้งสองนั้นน่ะได้มีชีพจรที่เต้นฮะคือเธอเนี่ยยังไม่ตายซึ่งไอการฟื้นขึ้นมาของเธอในครั้งนี้เนี่ยมันก็จะตามมาด้วยปริศนาการแก้ไขคดีที่แอดเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องไม่เคยได้ยินกันมาก่อนอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นคดีที่มีเจ้านกแก้วตัวหนึ่งนะฮะเขาได้ไปช่วยไขคดีครับที่เอาเป็นว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นยังไงกันเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่านะครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับแอดก็จะต้องขอมาเริ่มต้นกับประวัติชีวิตดราม่าของสองตัวเอกของเราในวันนี้ก่อนฮะที่มันก็จะเป็นแนวเรื่องแบบแหม นึกว่าอยู่ในละครซีรีส์กันนะครับ โดยมันจะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่มีนามว่ามอร์ตี้กับหญิงคนหนึ่งที่มีนามว่าเกลนานะครับซึ่งทั้งสองนี้เนี่ยก็ได้เจอกันมานานแล้วตั้งแต่ในยุค แปดสิบ เลยแหละครับที่พอเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับทั้งสองนะครับจะเข้ากันได้ดีด้วยครับเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยก็มีนิสัยแบบเป็นคนเงียบขรึมสุขุมรักสัตว์นอกจากนั้นก็ยังมีปัญญาอันเฉียบคม ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็เป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็มีจิตใจแบบพร้อมจะดูแลครอบครัวอะไรอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นเองทั้งสองก็เลยได้ลงเอยกันจนเกือบจะได้บีบแขนกันอยู่แล้วนะฮะ หากแต่ว่าก็ไม่รู้ไม่รู้นะครับทำไมด้วยเหตุผลการกดดันมาจากทางครอบครัวอะไรของฝ่ายสาวหรือเปล่า อยู่มาวันหนึ่งแม่เกลน่าหรือว่าฝ่ายสาวเนี่ยก็ดันเดินมาบอกกับตาหนุ่มมาร์ตี้ครับว่า มาร์ตี้ขาอีฉันว่าเราเนี่ยน่าจะไปด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าฉันเนี่ยได้ไปเจอกับผู้ชายคนใหม่ที่เขาแก่กว่าเธอมีอายุแก่กว่าต้องห้าปีเนี่ยแล้วฉันก็อยากจะแต่งงานกับเขามากเลยซึ่งไอการเทครั้งนี้นะครับมันก็ถือเป็นการหักอกบักมาร์ตี้แบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับแต่มาร์ตี้เนี่ยก็เข้าใจครับว่าผู้หญิงเนี่ยก็คงอยากจะได้ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะสูงแล้วก็สามารถดูแลเธออะไรได้แบบนี้แหละ นั่นแหละครับในเวลาต่อมาเนี่ยทั้งสองก็เลยจากกันไปได้ด้วยดีเลยครับก็คือแยกกันไปใช้ชีวิตของตนเองอยู่สักพักหนึ่งที่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็ได้ไปมีลูกอะไรกันส่วนบักมาร์ตี้ฝ่ายชายนะครับเขาก็ได้ไปเจอกับสาวคนใหม่ฮะที่เขาก็ได้ปักหลักแต่งงานมีครอบครัวด้วยครับ หากแต่ว่าอยู่มาเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ทำให้ทั้งสองคนนี้นะครับได้วกกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็คือในเวลาต่อมาหลังจากที่มาร์ตี้ได้แต่งงานไปแล้วเนี่ยมันก็ดันเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นกับมาร์ตี้นะครับคือเขาเนี่ย ได้โดนรถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่งนะครับไฟแดงแตกแล้วก็พุ่งเข้ามาชนกับรถมาร์ตี้ขณะที่เขากำลังขับรถกลับมาบ้านเลยครับ ซึ่งไอความบาดเจ็บครั้งนั้นเนี่ยมันก็เล่นเอามาร์ตี้นะครับถึงกับสมองตายไปสักพักหนึ่งเลยฮะแต่ทว่าก็โชคดีครับที่ผู้แพทย์เนี่ยสามารถกู้ชีวิตให้ตามาร์ตี้นะครับกลับมามีชีวิตได้หากแต่ว่ามันก็จะเป็นการกลับมามีชีวิตแบบไม่เหมือนเดิมอีกแล้วล่ะครับเนื่องจากพอหลังจากที่บักมาร์ตี้ได้ฟื้นขึ้นมาจากอาการโคม่านะครับเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีนิสัยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยคือแต่เดิมจากการที่มาร์ตี้เป็นคนสุขุมเรียบร้อยทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังก่อนนะครับบักมาร์ตี้หลังจากฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็กลับกลายเป็นคนที่มีความคิดอะไรบวกๆครับคือเอะอะอะไรก็หัวร้อนง่ายแล้วก็จะไปบวกของทุกอย่างเลยครับหนำซ้ำเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ขี้ระแวงตลอดเวลามากขึ้นด้วยนะครับคือในตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเมียของเขาจะไปมีชู้หรือเปล่าจะไปมีกิ๊กนอกบ้านอะไรหรือเปล่าซึ่งสาเหตุที่ว่านิสัยของมาร์ตี้มันได้เปลี่ยนไปขนาดนี้นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าไอตอนที่เขาได้รับอุบัติเหตุแล้วสมองเขาไปถูกกระทบกระเทือนน่ะมันดันไปกระทบกระเทือนตรงสมองส่วนหน้านั่นสิครับที่ไอสมองส่วนหน้าเนี่ยถ้าหากใครฟังเรื่องคดีไดอารี่ของช่องเรามาในหลายๆครั้งนะก็น่าจะเริ่มขนลุกแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้สมองส่วนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ควบคุมตรงความคิดความอ่านความโกรธอะไรให้มนุษย์เราเนี่ยสามารถบังคับตัวเองได้นะครับแต่ถ้าพอมันไม่สามารถควบคุมอะไรได้อย่างปกติเนี่ยหลากหลายคนที่ได้โดนกระทบส่วนหน้านะครับก็จะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องไปนะครับ และปัญหาอีกอย่างของการสมองกระทบกระเทือนในครั้งนี้ก็คือมันทำให้มาร์ตี้เนี่ยเขาไม่สามารถจำความทรงจำที่ดีๆที่เขามีระหว่างเมียซึ่งเขาได้แต่งงานมาได้นะครับคือความรักความหวานฉ่ำอะไรเนี่ยเขาลืมไปหมดเลยฮะ คือไม่คิดด้วยซ้ำว่าเขาเคยแต่งงานกับผู้เมียผู้นี้นะครับดังนั้นเองความรักของมาร์ตี้กับภรรยาเขาเนี่ยก็เลยเป็นอะไรที่แบบแปลกๆงงๆนะครับแบบถึงแม้ไม่รักแต่ฉันก็หวงเธออะไรประมาณนั้นซึ่งตอนแรกคุณภรรยาของมาร์ตี้เนี่ย ก็พยายามจะอยู่กับผัวตัวเองให้ได้เนี่ยแหละครับคือเขาก็เข้าใจว่าการที่ผัวเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าผัวเนี่ยได้รับการกระทบกระทั่งทางสมองมานะครับผม หากแต่ว่าพอไปไปมามาเนี่ยมันก็แบบทนไม่ได้จริงๆอะคือเอะอะไรมาร์ตี้ก็หัวร้อนขึ้นมาง่ายเหลือเกินจนสุดท้ายนะครับทั้งคู่เนี่ยก็เลยต้องทำการหย่าร้างกันครับแล้วมันก็เกิดเรื่องที่เหมือนกับพล็อตละครซีรีส์มากเลยก็คือถึงแม้ว่าหัวของมาร์ตี้นะครับจะจำความทรงจำอะไรที่เกี่ยวกับภรรยาเขาไม่ได้นะแต่ทว่ามาร์ตี้นะครับก็ยังสามารถจำเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นกับแม่นางเกลนาหรือว่ารักแรกของเขาได้อยู่นะครับผมแล้วก็เผอิญเผอิญเลยกับช่วงที่มาร์ตี้เนี่ย ได้บอกหย่ากับภรรยาคนแรกเขาไปนะครับแม่นางเกลนาเนี่ยก็ได้บอกหย่ากับผัวอายุแก่กว่าห้าปีของเธอไปทันทีเลยนะครับและทั้งสองเนี่ยก็ได้กลับมาเจอกันฮะและเพื่อนๆก็ทายสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับที่ถ้าหากใครบอกว่าโอ้เดี๋ยวทั้งสองนี่ก็กลับมาคบกันแล้วก็แต่งงานกันเหมือนกับซีรีส์ละครก็ต้องบอกว่าใช่เลยครับ บักมาร์ตี้เนี่ย หลังจากที่บอกหย่ากับภรรยาเก่าไปนะครับเขาก็ให้ภรรยาเก่าเนี่ยอยู่บ้านเก่าของเขาไปแล้วเขาก็ย้ายตัวเองกับลูกๆที่เขาได้มีติดกับภรรยาเก่าเนี่ยมาอยู่กับแม่นางเกลน่าด้วยครับให้เกลน่าเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงอะไรไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจแต่งผัวแต่งเมียกันเลยครับซึ่งภาพความรักหลังจากที่ทั้งคู่ได้แต่งงานกันเนี่ยนะมันก็หวานแหววเกินกว่าที่จะเอาอะไรมาเปรียบปรานนะครับคือความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในเวลานี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการชดเชยความรักอะไรที่ทั้งคู่ได้ห่างกันไปนานนะครับคือแม่นางเกลน่าเนี่ยก็ดูแลมาร์ตี้อย่างดีเลยคือถึงแม้ว่าเขาจะป่วยเขาต้องเอายาอะไรมารักษาจากโรงพยาบาลนะครับแม่นางเกลน่าเนี่ยก็จะช่วยมาร์ตี้ตลอดเลยส่วนมาร์ตี้นะครับว่างๆก็จะพาแม่นางเกลน่าเนี่ยไปเที่ยวอยู่เสมอเลยครับซึ่งหนึ่งในสิ่งที่แม่นางเกลน่าชอบเข้ามากเลยก็คือคาสิโนนะฮะนั่นแหละก็ไปเที่ยวกันมันกระจายเลยจ้าและที่สำคัญก็คือในบ้านที่พวกเขาทั้งสองได้ตัดสินใจมาใช้ชีวิตใหม่ร่วมกันในครั้งนี้นะครับมันก็จะมีเจ้านกแก้วตัวหนึ่งซึ่งมาร์ตี้ได้เลี้ยงเอาไว้มีนามว่าบัตนะครับ บี ยู ดี ซึ่งไอ้นกแก้วตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นนกแก้วสายพันธุ์แอฟริกันสีเทาครับที่ว่ากันว่านิสัยของนกตัวนี้นะนอกจากมันจะมีความฉลาดปราดเปรื่องนะครับมันก็ยังมีการจดจำเรื่องอะไรได้อย่างแม่นยำด้วยนอกจากนั้นเองมันก็ยังเป็นนกแก้วที่มีอายุยืนยาวอีกครับนั่นแหละครอบครัวทั้งหมดก็เลยได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างหวานแหววเลยนะครับจนกระทั่งมันมาถึงในวันหนึ่งของเดือนพฤษภาคมของปี สองพันสิบห้า ครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าอยู่ๆไอ้ความครื้นเครงอะไรของบ้านมาร์ตี้เนี่ยมันก็จะเงียบลงไปนะครับคือมันเป็นการเงียบสงัดจนกระทั่งแบบไม่ออกมาทักทายเพื่อนๆอะไรกันเลยแล้วเราก็รู้ๆกันใช่ไหมครับว่ามนุษย์ป้าข้างบ้านเนี่ยก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดาครับว่าไอ้ครอบครัวนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านั่นแหละครับก็เลยมีมนุษย์ป้าผู้หวังดีไม่ใช่เพื่อนบ้านผู้หวังดีนะครับก็ไปเช็คความปลอดภัยอะไรในบ้านหน่อยว่าไอ้ทั้งคู่นี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอ๋อลืมบอกไปในปี สองพันสิบห้า นะครับก็เหมือนกับลูกๆของทั้งสองเนี่ยก็จะโตจนเต็มที่แล้วก็แยกย้ายกันออกไปใช้ชีวิตของตนเองนะครับก็เลยได้ทำให้ทั้งมาร์ตี้แล้วก็แม่นางเกลน่าเนี่ยก็ได้อยู่บ้านกันแค่สองคนกับนกแก้วอีกหนึ่งตัวเนี่ยแหละครับนั่นแหละเพื่อนบ้านนะครับก็เลยไปเคาะดูประตูหน่อยเพื่อจะถามว่าเป็นยังไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะออกมาทักทายหน่อยอะไรดีไหมนะครับหากแต่ว่าพอเพื่อนบ้านได้เคาะประตูไปเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงตอบรับจากสวรรค์อะไรออกมาจากบ้านนี้เลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เพื่อนบ้านคนนั้นเนี่ยรู้สึกใจหายมากเลยครับเพราะแบบในเวลานี้ทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตเป็นแค่แบบตายายอยู่เฝ้าบ้านกันสองคนใช่ไหมแล้วจะแบบพากันหกล้มตกกระไดไปขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนั่นแหละด้วยความสงสัยประการฉะนี้นะครับมันก็เลยได้ทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยได้ถือวิสาสะเปิดประตูบ้านก็ไปเยี่ยมชมทั้งสองครับและเพื่อนบ้านก็ต้องอุทานขึ้นมาเลยอุ้ยเชี่ย เนื่องจากว่าสิ่งที่เพื่อนบ้านได้เห็นอยู่ตรงหน้านะครับมันก็คือร่างของทั้งสองบ่าวสาวเนี่ยที่ได้นอนอยู่ในห้องนอนตัวเองในสภาพของน้ำแดงนะครับอาบเต็มตัวเลยครับนั่นแหละฮะเมื่อเพื่อนบ้านได้เห็นแบบนี้เนี่ยเพื่อนบ้านก็รออะไรล่ะครับเขาก็วิ่งนำเอาเรื่องนี้เนี่ยไปแจ้งกับโปลิสเลยนะครับที่เมื่อโปลิสมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยโปลิสก็เริ่มสืบเสาะบ้านหลังนี้ทันทีเลยนะครับด้วยความเชื่อที่ว่าทั้งสองนี้เนี่ยน่าจะระบบตัดกันไปแล้วหากแต่ว่าในระหว่างที่โปลิสกำลังดูเบาะแสอะไรบ้านนี้อยู่นะครับ โปลิสก็ได้ยินเสียงแบบ อะไรออกมานะครับซึ่งแวบแรกที่โปลิสได้ยินเนี่ยโปลิสก็คิดว่าหรือว่านี่มันจะเป็นผีคนตายแล้วเนี่ย คือแบบเพิ่งจากไปอะไรไม่นานจะมาสิงบ้านแล้วเหรอแต่ทว่าโปลิสอีกคนหนึ่งนะครับก็มาตบหน้าฉาดบอกสติสติมึงฟังเสียงดูดีๆสิแล้วก็ได้ตามเสียงนั้นไปนะครับปรากฏว่าไอ้เสียงนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงที่มาจากแม่นางเกลนาหรือว่าผู้ภรรยานะครับที่เธอเนี่ยยังไม่ม่องฮะคือเหมือนจะยังมีชีพจรอ่อนๆอยู่นั่นแหละครับโบลิสก็เลยต้องรีบนำตัวแม่นางเกลนาผู้ภรรยานะครับส่งเข้าโรงพยาบาลไปโดยด่วนเลย ส่วนตะบักมาร์ตี้ผู้ผัวนะครับอันนี้ก็คือระบบตัด shutdown ไปจริงๆแล้วครับไม่สามารถกู้คืนมาได้ซึ่งสิ่งที่มากดปุ่ม shutdown บักมาร์ตี้ไปนะครับตำรวจก็ว่ากันว่ามันน่าจะมาจากลูกตะกั่วเนี่ยแหละครับเนื่องจากว่าบนอกของมาร์ตี้เนี่ยก็มีร่องรอยให้เห็นได้อย่างชัดเจนเป็นแบบ สี่ห้ารอยเลยนะครับนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีลูกตะกั่วที่ได้ตกอยู่ในบ้านอีกเพียบเลยทีเดียวส่วนแม่นางเกลน่านะครับเธอก็น่าจะโดนลูกตะกั่วไปเช่นกันเนี่ยแหละคือกระบาลของเธอเนี่ยมันมีรูโบเป็นรูใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับแต่อันนี้เนี่ยเธอรอดมาได้ยังไงแอดก็ไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่าเมื่อสำรวจในบ้านไปเรื่อยๆเนี่ยตำรวจนะครับก็เหมือนกับจะไปพบอาวุธที่ใช้ในครั้งนี้ด้วยก็คือบ้องตะกั่วอันหนึ่งนะครับที่มันไปตกอยู่ข้างใต้โซฟาชั้นล่างครับหากแต่ว่าสิ่งที่ตำรวจได้พบว่ามันแปลกก็คือในบ้านนี้เนี่ยมันไม่ได้มีร่องรอยของการถูกบุกหรือว่าการงัดแงะอะไรเข้ามาเลยนะคือถ้าหากจะบอกว่าไอ้คดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่เกิดจากสองสามีภรรยาเขาทะเลาะกันแล้วฝ่ายหนึ่งเกิดบ้าหยิบบ้องตะกั่วขึ้นมาลงมือใช่ไหมมันก็จะแปลกมากเนื่องจากว่าร่างของทั้งสองน่ะอยู่ห้องนอนที่อยู่ชั้นบนแต่ว่าไอ้อาวุธเนี่ยมันดันมาอยู่ใต้โซฟาอย่างห้องชั้นล่างนั่นสิแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยเนื่องจากว่าทั้งสองคนหลังจากที่แต่งงานมานะก็จะเป็นคู่แต่งงานที่แบบหวานหยดย้อยกันจนคนภายนอกเนี่ยต้องอิจฉากันมาตลอดเลยนะครับ คือเรียกง่ายๆว่าถึงจุดนี้เนี่ยตำรวจก็แบบไปต่อไม่ถูกแล้วครับและสิ่งเดียวที่ไขคดีนี้ได้เนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นแม่นางเกลน่าผู้ที่ได้รอดชีวิตมาเนี่ยแหละครับ หากแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยแม่นางเกลน่านะครับเธอก็ได้นอนมีอาการโคม่าเป็นผักอยู่ในโรงพยาบาลและตำรวจเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเธอเนี่ยจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นแหละฮะตำรวจในตอนนั้นก็เลยต้องไปสืบเสาะอะไรเท่าที่เขาพอจะทำได้ก่อนนะครับอย่างเช่นการเข้าไปสืบเสาะของประวัติชีวิตทั้งคู่นั่นเองว่าแบบทั้งสองนี้เนี่ยเคยมีอริอะไรหรือว่าเคยไปทำให้ใครหน้าไหนไม่พอใจมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีฮะหากแต่ว่าตำรวจเนี่ยเขาก็กลับได้พบเจอกับเบาะแสอะไรอย่างอื่นแทนครับซึ่งนั่นก็คือเบาะแสประวัติในการสั่งยารักษาการปวดเรื้อรังของมาร์ตี้นะครับก็คืออุบัติเหตุที่เขาได้แบบโดนกระทบกระทั่งที่สมองมาในตอนแรกนะมันก็เลยทำให้มาร์ตี้นะครับต้องใช้ยาแก้ปวดเนี่ยเป็นประจำเลยแล้วมาร์ตี้เนี่ยก็มีการสั่งยาจากโรงพยาบาลอยู่เยอะมากนะครับหากแต่พอตำรวจได้ไปสืบดูไอการใช้ยาของมาร์ตี้จริงๆเนี่ยก็พบว่าเขานะครับได้มีการกินยาชนิดนี้เนี่ยน้อยมากเลยฮะแล้วถามว่าไอ้ส่วนอื่นเนี่ยมาร์ตี้เอาไปทำอะไรล่ะครับ เขาก็เอาไปขายนั่นเองนะครับเนื่องจากเหมือนกับไอยาแก้ปวดตัวดังกล่าวที่มาร์ตี้ได้กินเนี่ยมันจะมีฤทธิ์อะไรเป็นแนวยาเสพติดอ่อนๆด้วยนะครับนั่นแหละทั้งบักมาร์ตี้แล้วก็คุณภรรยาก็คือคุณเกลน่าเนี่ยก็ได้มีการแอบนำเอายาเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยไปขายต่อให้กับพวกแก๊งขี้ยาแถวๆนั้นเลยซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถกอบโกยผลกำไรจากยานี้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับนั่นแหละมันก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยมีทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าที่มันเกิดเหตุแล้วในบ้านเนี่ยไม่มีร่องรอยการงัดแงะเลยก็คือทั้งสองในตอนนั้นก็ได้ไปชักชวนพวกขี้ยามาทำการค้าขายแป้งอะไรในบ้านเนี่ยแหละแล้วมันก็เกิดการค้าขายแป้งกอนรองขึ้นมาไง ไอ้ขี้ยาเนี่ยก็เลยได้กำจัดทั้งสองแล้วก็หนีออกจากบ้านไปบ้านเนี่ยมันก็เลยไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะอะไรเลยคือเหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยจะเชื่อไปในทฤษฎีนี้อยู่แล้วนะครับจนกระทั่งมันได้มีหลักฐานอะไรอีกอย่างที่มันมาพลิกผันคดีนี้ครับ เนื่องจากว่าพอหลังจากที่ทั้งสองคือคนหนึ่งได้จากไปแล้วคนหนึ่งอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมมันก็จะมีลูกๆของทั้งสองนะเขาได้เข้ามาจัดแจงเอกสารอะไรในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยแหละเสร็จแล้วนะครับมันก็เหมือนกับจะมีลูกคนหนึ่งนะเขาได้ไปพบกับจดหมายบอกลาของคุณเกลน่าซึ่งเป็นภรรยานะครับที่มีข้อความประมาณว่า ขอโทษนะลูกๆแม่เป็นแม่ที่ไม่ดีเลยแม่กับพ่อเนี่ยจะขอไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ก่อนหลังจากนั้นก็ได้ลงชื่อไว้ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาไม่กี่วันก่อนการเกิดเหตุเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีจดหมายที่ผู้แม่ได้เขียนหาผัวเก่าเธอในทำนองเดียวกันอีกครับว่าผัวเก่าจ๋าเมียขอโทษด้วยนะจ๊ะเมียจะไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งนั่นแหละมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนในตอนนั้นนะครับรู้สึกงงมากเลยว่าอ้าว แล้วคุณแม่เนี่ยจะเขียนจดหมายลาม่องไปทำไมล่ะหรือว่าไอ้คดีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเป็นคดีที่คุณแม่เกลน่าเนี่ยเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังคดีนี้ทั้งหมดเลยเนื่องจากว่าผู้แม่เนี่ยจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าวันไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ของตนเองมันคือวันไหนใช่ไหมครับ นั่นแหละครับเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยก็เลยลองเจาะลึกไปอีกในประวัติทางการเงินของเกลน่าผู้เมียอย่างเข้มข้นเลยนะครับแล้วโอ้โห ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้โปลิสนะครับเขาไปเจอเรื่องราวอะไรที่แฝงอยู่เยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นว่าทั้งสองนี้นะครับก็ติดตังค่าผ่อนบ้านอยู่ฮะแล้วก็ไม่มีปัญญาเอาตังมาจ่ายคืนค่าผ่อนเป็นจำนวนกว่าหลากแสนบาทไทยนะครับซึ่งไอ้วันก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมันก็เป็นวันสุดท้ายในดีลแบงค์ทันทีเลยว่าถ้าหากว่าไม่มีตังมาจ่ายในตอนนี้เนี่ยบ้านหลังนั้นจะถูกยึดนะครับซึ่งไอ้เรื่องบ้านเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผู้ผัวมาร์ตี้เนี่ยจะรู้เห็นอะไรด้วยหรือเปล่าเพราะจากคำบอกเล่าของคนที่รู้จักกับทั้งผู้ผัวผู้เมียนี้นะครับเขาก็บอกว่ามาร์ตี้เนี่ยจะเป็นคนที่แบบไว้ใจศรีภรรยาเกลน่าอย่างมากนะครับคือไว้ใจขนาดที่ว่าทำงานอะไรมาได้ใช่ไหมเขาก็จะเอาตังค์ให้ภรรยาเนี่ยไปบริหารไปเปย์กันตลอดเลยครับคือแบบไปจ่ายคืนค่าเช่าบ้านอะไรแบบนี้มั่งโดยที่เขาไม่รู้นิสัยแย่ๆอย่างหนึ่งของภรรยาเลยครับเพราะเหมือนกับแม่นางเกลน่าเนี่ยแกจะไปติดกับสิ่งหนึ่งที่มีนามว่าผีพนันครับนั่นแหละครับพอเธอได้ตังค์มาจากผัวไปจ่ายค่าผ่อนบ้านอะไรเนี่ยเธอก็คงจะเอาแอบตังค์ไปเล่นพนงพนันจนหมดตูดกันนะครับผมจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยแบงค์มาทวงบ้านแล้วเธอก็แบบไม่มีตังค์จ่ายไงแม่นางเกลน่านะครับก็เลยคงจะคิดว่าหนทางเดียวที่เธอจะสามารถรอดจากเรื่องนี้ได้เนี่ยก็คือเธอนะครับ จะทำพิธีการส่งสามีตนเองให้ขึ้นไปเฝ้าเง็กเซียนก่อนก่อนที่เธอเนี่ยจะตามสามีไปนะครับที่เมื่อได้ขึ้นไปอยู่บนฟ้าสวรรค์แล้วเนี่ยเรื่องราวทุกอย่างบนโลกมันก็จะจบสงบลงใช่ไหมครับแต่แต่ว่าไอ้ทฤษฎีที่ตำรวจได้คิดมาอันเนี้ยมันก็มีข้อน่าสงสัยอยู่อันนึงนะครับก็คือ ถ้าหากคุณภรรยาเป็นคนที่ลงมือทำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแล้วทำไมไอ้บ้องตะกั่วหรือว่าสิ่งที่คุณภรรยาได้ใช้ลงมือเนี่ยมันดันไปตกอยู่ข้างใต้โซฟาห้องนั่งเล่นชั้นล่างล่ะทั้งๆที่ว่าร่างกายของทั้งคู่นะครับก็ได้ไปนอนแช่น้ำแดงอยู่ชั้นบนใช่ไหมคือถ้าหากจะทำได้เนี่ยก็คือคุณภรรยานะครับจะต้องกดปุ่มชัตดาวน์ตนเองตั้งแต่ตอนอยู่ข้างล่างนะแล้วก็ตั้งเวลาให้แบบปุ่มชัตดาวน์มันทำงานก่อนที่เธอนะครับจะนำเอาบ้องตะกั่วเนี่ยไปวางไว้ใต้โซฟาแล้วก็ค่อยๆกระเตงตัวเองขึ้นไปนอนจมกองน้ำแดงอยู่กับสามียังห้องนอนชั้นบนนะครับผมซึ่งเราต้องอย่าลืมนะว่าไอ้บริเวณที่คุณภรรยาได้โดนลูกตะกั่วเข้าไปเนี่ยมันคือตรงกระบาลเลยนะเป็นรูโบเลยนะแล้วแบบภรรยาเขาจะมีแรงถึกขนาดเดินขึ้นไปอย่างนั้นได้เลยเหรอ ที่ก็นั่นแหละครับด้วยความงงงวยทั้งมวลนี้เองมันก็เลยได้ทำให้คดีนี้นะครับกลับมาสู่ความมืดแปดด้านอีกรอบนะครับซึ่งแบบถ้าหากจะมีใครมาไขในคดีนี้ได้จริงๆเนี่ยมันก็คงจะต้องรอให้คุณภรรยานะครับได้ฟื้นขึ้นมาจริงๆแล้วแหละตำรวจถึงจะได้มีชิ้นส่วนมาปะติดปะต่อกับเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นความโชคดีอะไรไม่รู้ของตำรวจนะเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยแม่นางเมียก็ฟื้นขึ้นมาจริงๆนะครับหากแต่ว่าก็เป็นความโชคร้ายของตำรวจอีกเช่นเคยครับที่พอแม่นางเกลน่าผู้เมียได้ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเธอนะครับก็ไม่สามารถจำเรื่องราวอะไรต่างๆที่ได้เกิดขึ้นก่อนที่เธอเนี่ยจะล้มลงไปเป็นโคม่าได้เลยนะครับคือพอถามอะไรเกลน่าไปนะครับเธอก็แบบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กันหมดเลยซึ่ง อันนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอการที่เธอได้ลืมเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าสมองเธอนะครับได้ไปรับการกระทบกระเทือนอะไรแบบนี้ความทรงจำในตรงนั้นของเธอเนี่ยมันก็เลยได้หายไปหมดเลยหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าแม่นางเกลน่าเนี่ยได้แกล้งลืมเรื่องเหล่านี้ครับเพราะเธอเนี่ยก็รู้แก่ใจดีว่าคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครนอกจากเธอนั่นเองที่ตอนแรกเนี่ยเธอก็คิดว่าเธอจะกดปุ่ม shutdown แล้วก็หลบไปพร้อมๆกับคุณสามีอะไรด้วยใช่ไหมฮะฮะแต่ว่าไอการกดปุ่ม shutdown ของเธอเนี่ยมันเหมือนกับกดไปแล้วระบบของเธอไม่ตัดนะครับนั่นแหละฮะแม่นางเกลน่าเนี่ยพอหลังจากฟื้นขึ้นมาเธอก็เลยตีมึนโง่ๆไปเลยซะงั้นเองนะครับผมซึ่งตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยนะครับแต่ทว่าอยู่ๆเนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อได้เกิดขึ้นครับก็คือไอ้เจ้าบัตหรือว่านกแก้วพันธุ์แอฟริกันสีเทาที่บักมาร์ตี้ได้เคยเลี้ยงเอาไว้เนี่ยอยู่ๆนะครับมันก็ตะโกนขึ้นมาแหกปากจนกระทั่งเมียเก่าของบักมาร์ตี้นะ ถึงกับสะดุ้งนอนไม่หลับเป็นหลายวันเลยนะครับที่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับว่าทำไมอยู่ๆนกแก้วของบักมาร์ตี้ถึงได้มาอยู่กับเมียเก่าของเขาได้ก็คือหลังจากในวันที่ได้เกิดเหตุมาปุ๊บใช่ไหมแล้วตำรวจได้เข้าไปสอบสวนสืบสวนอะไรในบ้านหลังนั้นเนี่ยตำรวจนะครับก็เห็นว่าทั้งสองเนี่ยเขาก็มีการเลี้ยงนกแก้วอยู่ตัวหนึ่งครับแต่แบบตำรวจก็ไม่สามารถปล่อยให้นกแก้วอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ไงเนื่องจากว่าเจ้าของบ้านหนึ่งคนก็ม่องไปแล้วอีกคนนึงก็เป็นโคม่าอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมครับตำรวจเนี่ยก็เลยได้นำนกแก้วตัวนี้นะครับไปมอบเอาไว้ให้กับเมียเก่าของบักมาร์ตี้ครับเผื่อที่ว่ามันจะได้มีใครมาให้อาหารอะไรกับนกแก้วอะไรแบบนี้บ้างและด้วยความที่ว่าเมียเก่าของบักมาร์ตี้เนี่ยก็น่าจะเคยเลี้ยงนกแก้วอะไรตัวนี้มาอยู่แล้วแหละมันก็เลยน่าจะมีความคุ้นเคยกันนั่นแหละครับเมียเก่าก็เลยรับมาเลี้ยงเอาไว้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ทว่าในระหว่างที่เลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยพอผ่านไปหนึ่งเดือนปุ๊บนะครับอยู่ๆตอนกลางคืนเนี่ยเจ้าบัตหรือว่านกแก้วตัวนี้เนี่ยอยู่ๆมันก็จะเริ่มตะโกนแหกปากขึ้นมาตอนกลางคืนเป็นเสียงหนึ่งเสียงสองด้วยนะฮะคือแบบแรกเนี่ยไอ้เมียเก่าก็รู้สึกรำคาญไม่รู้มันจะแหกปากขึ้นมาทำไมนะครับแต่ทว่าพอเมียเก่าได้เริ่มตั้งใจฟังเสียงที่เจ้านกแก้วตะโกนขึ้นมาว่ามันพูดอะไรเนี่ยเธอก็บอกเลยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอได้รู้สึกขนลุกมาก เนื่องจากว่าไอเสียงหนึ่งเสียงสองที่นกแก้วได้ตะโกนขึ้นมานะครับนกแก้วมันจะพยายามทำให้เหมือนกับเป็นเสียงผู้ชายกับผู้หญิงที่กำลังคุยกันนะครับที่จะมีข้อความเป็นยังไงแอดขอให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองฟังคลิปนี้กันดูก่อนฮะ เป็นไงครับ เพื่อนๆได้ฟังกันชัดเจนไหมเอ่ย หรือว่าชัดแต่ว่าแปลไม่ออก <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวแอดแปลให้เองแล้วกัน ก็คือไอเสียงที่นกแก้วมาได้พูดออกมานะครับ มันจะมีอารมณ์ประมาณว่า
อย่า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 กดปุ่ม shutdown ฉันหุบปาก แกรูดซิปปากของแกแล้วก็ย้ายกระโปรงของแกมาตรงนี้เดี๋ยวนี้
หลังจากนั้นก็ปุ้งนะครับ ที่เมื่อคุณเมียเก่าได้ยินบทสนทนาเหล่านี้นะครับ เธอเนี่ยก็สามารถนำเอาเรื่องราวเนี่ยไปเชื่อมโยงได้กับทันทีเลยว่าไอ้สิ่งที่นกแก้วพูดมาเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่นกแก้วอ่ะมันได้เห็นเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุทั้งหมด แล้วมันก็ไปจำคำพูดของทั้งสองก็คือคุณมาร์ตี้กับแม่นางเกลน่าเนี่ยมา หลังจากนั้นนกแก้วก็เอามาพูดกันซ้ำๆซ้ำๆอีกรอบนะครับผมที่อันนี้พอแอดไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้านกแก้วพันธุ์แอฟริกาสีเทานี้มานะครับ ก็เหมือนกับจะพบว่าไอ้นกแก้วพันธุ์นี้เนี่ยมันจะมีลักษณะนิสัยที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือมันจะเป็นนกที่แบบความจำดีมาก แล้วมันก็จะเป็นนกที่รู้สึกบอบบางกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมอะไรทั้งหลายแหล่อยู่นะครับ โดยเฉพาะไอ้เหตุการณ์โศกนาฏกรรมในวันนั้นที่มันได้เห็นกันตรงหน้าเนี่ยแหละครับ เจ้านกนี้เนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนกับเอาเรื่องเนี้ยมาพูดกันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับมันก็น่าเศร้านะที่นกเนี่ยต้องไปเห็นอะไรกับความโหดร้ายแบบนี้แล้วก็ได้จำอยู่ในหัวมัน แต่ทว่านั่นแหละครับ มันก็เป็นหลักฐานที่เจ้านกเนี่ยอย่างน้อยมันก็ได้ช่วยนำความยุติธรรมมาให้กับเจ้าของมันที่ก็ได้โดนผู้เกลน่านะครับ ลงมือก่อเหตุไปนะครับ ซึ่งผลสรุปของคดีนี้ถึงแม้ว่าตำรวจเนี่ยเขาจะไม่สามารถหาหลักฐานอะไรมาเป็นชิ้นเป็นอันยืนยันว่าแม่นางเกลน่าเนี่ยได้ลงมือก่อเหตุได้นะครับ หากแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เชื่อมากเลยว่าไอ้สิ่งที่นกแก้วได้พูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับผมโปลิสก็เลยได้ไปจับแม่นางเกลน่าเนี่ยมาลงซังเตเลยครับ ส่วนอันนี้ถ้าหากใครยังสงสัยเหมือนแอดว่าอ้าวแล้วถ้าหากแม่นางเกลน่าได้ลงมือจริงๆแล้วเธอจะมีอารมณ์กระเตงตัวเองจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนได้ยังไงนะครับ อันนี้ spoil alert คือเขาบอกว่า แม่นางเกลน่าเนี่ยก็ทำได้นะครับ คือเหมือนกับไอ้ตรงบริเวณปุ่ม shutdown บนกระบาลเธอมันอาจจะไม่ไปตรงกับจุดสำคัญอะไรแบบนั้นละมั้ง ก็เลยทำให้แม่นางเกลน่าเนี่ยเหมือนกับพอจะฮึดมีแรงขึ้นไปได้นะครับผม มันก็เลยได้ทำให้ผลสรุปของเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตำรวจจะไม่สามารถหาหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมายืนยันได้ว่าแม่เกลน่านะครับเป็นคนลงมือก่อเหตุ แต่ก็เหมือนกับว่าศาลผู้พิพากษาเนี่ยเขาจะเชื่อในสิ่งที่เจ้านกแก้วตัวนั้นมันพูดนะครับเพราะแบบนกมันก็ไม่โกหกใช่ไหมและนั่นแหละครับคดีเนี่ยก็เลยเป็นคดีที่ได้ปิดไปโดยมีนกแก้วตัวหนึ่งเนี่ยมาช่วยไขคดีแบบงงๆนะครับผม ซึ่งถ้าหากใครสนใจคดีไดอารี่แปลกๆอะไรอื่นๆเนี่ยแอดก็ยังมีแฮชแท็กคดีไดอารี่ให้ได้ฟังกันอีกยาวๆเลยนะครับผม หรือถ้าหากใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย